วันนี้เราจะมาเทียบความต่างระหว่างเกิดใหม่เป็นลูกโอชิในฉบับพิมพ์เก่าและ พิมพ์ใหม่กัน หลังจากที่แอนิเมชันของเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยออกไปได้สักพักใหญ่ๆเนี่ยก็มีกระแสของการเรียกร้องหาเกี่ยวกับ หนังสือหรือมังงะของเกิดใหม่เป็นลูกโอชิค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันขาดตลาดไปค่อนข้างที่จะอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว ตั้งแต่ออกมาตั้งแต่ตอนพิมพ์แรกซึ่งเอาตรงๆก็คือไม่ได้มีคนสนใจมากนักนะครับสำหรับเรื่องนี้ แต่ว่าตัวของแอนิเมชันเนี่ยคือบอกตรงก่อนว่ายังไม่ได้ดูนะครับ เพราะว่าผมเน้นอ่านหนังสือก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีว่ากระแสมันจะดีขนาดไหนเพราะผมกลัวว่ามังงะมันจะไม่น่าอ่านถ้าเกิดว่าไปดูอนิเมะก่อนนะครับ หลังจากที่สำนักพิมพ์เนี่ยเขาได้ reprint ออกมาจริงๆเขามีหลายเวอร์ชันมากเลยนะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นพิมพ์เก่านะครับ หรือพิมพ์ original อันแรกที่เป็นปก เก้าสิบ บาท นะฮะ แล้วก็ทางขวาเนี่ยก็จะเป็นฉบับในพิมพ์ใหม่ที่เขาพิมพ์มาในช่วงหลังล่าสุดนะครับ ก็คือเป็นฉบับที่ ไม่มีราคาของปกในทางด้านสันแล้ว จะไปอยู่ทางด้านหลังแทนก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท จะอยู่ตรงที่ปกหลังตรงนี้แทน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือเวอร์ชันเก้าสิบห้า บาทนะครับ ซึ่งเวอร์ชันเก้าสิบห้า บาทเนี่ยก็จะเป็นในมังงะที่คล้ายๆกับตัวของ เวอร์ชันเก้าสิบ บาท ก็คือว่ามันจะมีราคาอยู่ทางด้านข้างสันปกตรงนี้ แต่การจากลองจับแล้วเนี่ยผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าตัวฉบับ เก้าสิบห้า บาทแล้วเนี่ยเขามีพวกของเรื่องคุณภาพหรือว่าสไตล์การผลิตอะไรที่เหมือนกับตัวปก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือว่าตัวปก เก้าสิบ ในฉบับเก่าหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้เนี่ย มันเป็นช่วงที่เป็น reprint ออกมาแบบด่วนหรือว่าเป็นแบบเร่งด่วนนะครับ เพราะว่ากระแสของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็คือถึงแม้ว่าจะออกมาเป็น เก้าสิบห้า บาทแล้วเนี่ยก็ถือว่าแบบว่าหมดอะวันนี้จะไม่มาเปิดตัวของ เก้าสิบห้า นะครับ จะมาเปิดแค่ตัวของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพราะว่า ตัวที่ผมมีให้เทียบจริงๆเนี่ยผมจะมีแค่ตัวของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กับ เก้าสิบ ที่อยากจะมาเปิดให้ได้ดูกันวันนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปหาซื้อ เก้าสิบห้า บาทในตอนนี้คือไม่ค่อยมีหรือว่าค่อนข้างที่จะหายไปจากตลาดค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นกึ่งกลางระหว่างช่วงตีพิมพ์ที่มันพิมพ์ออกมาเพื่อเติมเฉยๆ แล้วมันดันเสือกขายดีนะครับ โดยในพิมพ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเนี่ยจริงๆเขาก็มีออกมา อยู่ประมาณนึงแล้วนะครับในตอนแรกที่ออกมา ซึ่งจากที่อัปเดตมาแล้วเนี่ย ตอนหลังแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพิมพ์ค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ก็จะมีอย่างเล่มสามหรือว่าเล่ม อื่นๆ อย่างเล่มหกเล่มเจ็ดเนี่ยที่เขาก็ตีพิมพ์ออกมาในรูปแบบที่ ไม่มีราคาทางสันปกแล้วก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท หรือว่าขึ้นราคาแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าให้ดูที่เล่มสี่นะ อันนี้ผมจะยกเป็นตัวอย่างของ อ่าการเปรียบเทียบตรงนี้แล้วกัน น้ำหนักของกระดาษหรืออะไรอ่ะมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าจะให้แบบว่ารู้สึกว่าหรือว่าจับกันสัมผัสจริงๆผมรู้สึกว่าเล่มสี่มันจะมีความแน่นๆกว่าในพิมพ์ใหม่ เพราะว่ารู้สึกว่าเล่มสี่ในพิมพ์เก่าเนี่ยมันจะดูแบบว่าเบาๆกว่า ก่อนจะลองแกะเนี่ยเดี๋ยวขอดูทางด้านข้างหรือว่าการซีลอะไรของเขาให้เรียบร้อยก่อนละกันสำหรับซีลนะเนี่ย ตรงนี้นะครับคือที่คนสนใจกันค่อนข้างเยอะๆคือว่ามันไม่มีราคาอยู่ทางด้านข้างเนาะราคามันอยู่ทางด้านหลังตรงนี้แทนแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะแบบว่าจริงจังกับตรงนี้แค่ไหนเนาะเพราะว่าคือการที่เอาตัวราคาเนี่ยไปอยู่ด้านหลังเนี่ยมันก็สวยดีแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ซื้อมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าอ้าวแล้วไอ้ราคาที่เคยอยู่ทางสันปกตรงนี้เนี่ยมันมันก็ดูแบบว่าไม่สวยหรือว่าเวลาวางเรียงแล้วมันก็ดูแปลกๆใช่ไหมแต่นี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่ เน้นเป็นสายอ่านจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้จริงจังกับตรงนี้มากนักนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้ลองอ่านมังงะดูแล้วเนี่ยจะ รู้สึกได้เลยว่าตัวมังงะมันสนุกแล้วมันก็จะไม่ค่อยแคร์ถึงเรื่องตรงนี้เท่าไหร่หรอกเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นรายละเอียดยิบย่อยที่ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นนักอ่านจริงๆผมคิดว่าเขาน่าจะเน้นเรื่องของตัวเนื้อหาของหนังสือมากกว่าตัวรูปเล่มนะครับเรื่องของสีทางด้านนอก ตรงนี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่าผมไม่รู้ว่ากล้องเนี่ยมันจะมองได้เห็นชัดมากกว่าหรือเปล่าก็คือทางด้านขวาหรือว่าพิมพ์ใหม่เนี่ยสีมันจะมีความเข้มกว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมของอาริมะคานะนะครับจะดูแบบว่าแดงค่อนข้างที่จะสด มากๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคือในสมัยตอนที่ Luckpim เขาตีพิมพ์ในช่วงนี้เนี่ย อันนี้เขาตีพิมพ์ในช่วงไหนช่วงเดือนสองปี หกห้าอันนี้เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่า มันอยู่ในช่วงที่ Luckpim เคยมีปัญหาเรื่องการที่ไม่รู้ว่าเขาใช้โรงพิมพ์ไหนอยู่นะครับในช่วงนั้นแล้วการตีพิมพ์เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องว่าพวกหนังสือของเขาเนี่ยมันจะมีอาการที่ซีดค่อนข้างเยอะอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าช่วงที่มีปัญหาในช่วงปีนึงเนี่ย มันจะอยู่ในช่วงไหนกันแน่นะครับมันจะมีปัญหานี้อยู่ไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงนั้นหรือเปล่าเนาะโอเคจากด้านข้างหรืออะไรเดี๋ยวขอเทียบแบบ อย่างนี้ก่อนแล้วกันเนื่องจากว่าซีลมันยังไม่ได้แกะนะครับก็เลยอาจจะยังมองไม่เห็นได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ก็คือเห็นแหละว่าตัวพวกเรื่องของความเข้มของสีอะไรเงี้ย ตัวของพิมพ์ใหม่เนี่ยมันจะ มีความเข้มกว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เรื่องของรูปเล่มอะไรเนี่ยคือถ้าถ้าให้ดูตรงนี้ที่ชัดจริงๆก็คือว่า ตัวสันปกตรงนี้ของเล่ม ในพิมพ์เก่าเนี่ยมันจะมีความโค้ง แต่ว่านะถ้าเป็นในตัวของพิมพ์ใหม่เนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นเหลี่ยมมากกว่าเหมือนเป็น โค้งตัว C ค่อนข้างที่จะชัดกว่านะครับมันจะไม่เป็นโค้ง เป็นโค้งๆแบบนี้นะครับในพิมพ์เก่าเนาะต่อมาเดี๋ยวมาเปิดหรือว่าแกะกันดูเลยละกันนะครับสำหรับในพิมพ์ใหม่เรื่องของโอชิโนโกะนะครับผมจะไม่ spoil นะในอันนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านถึงเล่มสี่อะไรอย่างนี้ก็แนะนำว่าลองไปหาอ่านกันก่อนนะเพราะว่าผมจะเปิดเล่มนี้เนาะเพราะว่ามันจะทำให้แบบว่า spoil เนื้อเรื่องในช่วง ประมาณกลางๆหลังจากที่อนิเมะเขาเพิ่งมีไปคิดว่านะครับเพราะว่าผมก็ไปเห็นมาเหมือนกันว่า ตัวของอนิเมะเนี่ยเหมือนเขาจะถึงประมาณเล่มเล่มสามเล่มสี่แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเค เดี๋ยวพอแกะออกมาดูแล้วนี่ก็ยิ่งเห็นได้เลยนะว่าสีเนี่ยของตัวปกพิมพ์ใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะชัด หรือว่าสดกว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วลองจับแล้วดูแล้วอะ ปกอะไรมันก็เหมือนเหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูข้างในกันก่อน อืม ตัวปกข้างในนะครับ เดี๋ยวขอเทียบอันนี้ก่อน สีค่อนข้างที่จะสดนะ เมื่อกี้ ที่ผมเห็น อืม โอ้ เห็นชัดเลยว่า ตัวของคุณภาพตัวสีเนี่ยในการพิมพ์เนี่ย ตัวพิมพ์ใหม่เนี่ยสีแม่งสดกว่าเยอะ เยอะมากครับผมว่าคอนทราสต์ค่อนข้างที่จะหนัก หนักเอามากๆเลย ถ้าเกิดว่าเป็นพิมพ์ใหม่นะ อ่ะ เดี๋ยวดูกันอย่างนี้ ตัวของสีเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถ้าเห็นจากกล้องตรงนี้เนาะ สีของพิมพ์ใหม่เนี่ยจะชัดกว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โห ในปก ปกแหกไปละ ไม่เป็นไร เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นเล่มที่หายากที่สุดในตลาด ตอนนี้ก็มันก็ไม่ได้มีคนแคร์อะไรมากแล้วนะครับ ผมก็ <laughs> ไม่ได้แคร์อะไรขนาดนั้นแล้วนะ เพราะว่าไอ้ชุดเก่าๆอะไรนี่ผมก็ขายไปหมดแล้ว เรื่องของกระดาษอะไรอย่างงี้ผมยังไม่เห็นความแตกต่างมากเท่าไหร่ เดี๋ยวขอลองจับกันดูสักนิดนึงก่อน อืม เรื่องการพิมพ์นะครับ การพิมพ์เนี่ยผมว่าก็ ผมว่าหมึกก็เข้มตามแบบฉบับที่ควรจะเป็นนะ ยังไม่เห็นหน้าที่แบบว่ามันมีความซีดหรืออะไรมากเท่าไหร่ แล้วก็เขาเรียกว่าไง ตัวความหนาของกระดาษอะไรเนี่ย ผมว่า คือถ้ามองจากเงาอ่ะ คุณต้องอ่านในที่สว่างค่อนข้างที่จะมากเลยถึงจะเห็นแบบกระดาษทะลุไปทางด้านหลังอ่ะ กระดาษมันก็ยังหนาอยู่นะ ไหนลองดู ตัวพิมพ์เก่าสิ อืม พิมพ์เก่าผมว่า ก็พอๆกันนะ ความเข้มของกระดาษการพิมพ์คุณภาพการพิมพ์ก็ เรียกว่าแบบ พอๆกันเลยอ่ะ ไหนดูแบบว่าการทะลุของหน้ากระดาษสิ ทะลุเปล่า ก็พอๆกันเดี๋ยวขอลองเทียบหน้าต่อหน้าก่อน อืม ไม่ค่อยต่างกันมากครับ ผมว่ามันไม่ไม่เป็นปัญหาในการอ่านสักเท่าไหร่นะสำหรับเรื่องของ การทะลุไปทางด้านหน้าของด้านหลังหรืออะไรเงี้ยของกระดาษเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากคือถ้าเกิดว่าอ่านในแบบปกติอย่างเงี้ย มันก็จะมีเห็นเป็นแบบว่าเป็นเส้นๆบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับสปอย หน้าขนาดนั้นแต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของหน้าแผงมังงะตรงนั้นด้วยเนาะ ดูสิในพิมพ์เก่ามีปัญหานี้เปล่า มีเหมือนกันแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ชัดอยู่แล้วนะครับ ตัวของกระดาษเนี่ยเอาจริงๆนะผมว่ามันเดี๋ยวไหนลองมาเทียบกันดูซิว่ามันเท่ากันหรือเปล่า ตัวปกนี้ไม่ ไม่สุไอ้นี่พอเป็นอย่างนี้แล้วมัน มันกระเทาะยากอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าพิมพ์ใหม่เนี่ยให้โป่งมันลงไปข้างล่างโอเคอันนี้ผมให้คุณผู้ชมลองตัดสินใจดูแล้วกันว่ามัน หนาหรือบางกว่ากันหรือเปล่าผมว่า ถ้าดูจากตรงของด้านข้างที่ผมดูตรงนี้เนี่ย ตัวเล่มของเล่มใหม่จะดูบางกว่านิดหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยคือผมมองว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีปัญหาเรื่องคุณภาพของการอ่านหรือว่ากระดาษที่มันบางลง อะไรอย่างที่แบบว่าเคยมีแบบประเด็นอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมผมต้องดมกระดาษไหมวะเนี่ย เดี๋ยวลองดมกระดาษหน่อยดีกว่าเดี๋ยวผมขอลองดมเล่มเก่าก่อนแล้วกัน คือ มันก็สำหรับเล่มเก่ามันก็กระดาษมันก็กลิ่นแบบ Luckpim ถ้าเกิดว่าใครซื้อหนังสือ Luckpim บ่อยๆหรือว่าซื้อหนังสือ Luckpim ที่เป็นแบบกระดาษเก่าๆอ่ะจะได้กลิ่นแบบ <laughs> แบบกระดาษของ Luckpim อันนี้มันเหมือนเป็นแบบว่ารีวิวแบบของแบบพวกคนบ้าแล้วนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนอ่านทั่วไปก็คือไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะ อืม น่าสนใจเพราะว่าอันนี้มันเป็นเล่มที่ผมเพิ่งแกะมาจากซีลนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นแบบเดียวกันหรือเปล่าสำหรับแบบหนังสือ Luckpim ตอนที่ยังไม่ได้แกะแต่ว่า กระดาษมันคนละกลิ่นกันเลยฮะกลิ่นของเล่มสี่ ที่เป็นพิมพ์ใหม่เนี่ยมันจะมีกลิ่นของแบบ มีความเป็นกลิ่นแบบกาวๆอ่ะ <laughs> คือมันมันเป็นกลิ่นเรื่องของแบบว่าหมึกพิมพ์อ่ะ กลิ่นหมึกพิมพ์ไม่เหมือนกันนะฮะมันอาจจะเป็นด้วยว่าไอ้เล่มสี่เนี่ยผมเอาไปใส่ในซีลแล้วมันอยู่ในอ่าอยู่ในบ้านผมเองนะฮะมันอาจจะแบบว่าดูดเอาพวกเรื่องของอากาศหรือความชื้นอะไรจากบ้านผมมันเลยเป็นกลิ่นอาจจะเป็นกลิ่น เหมือนกลิ่นบ้านของแต่ละคนน่ะมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าใครเคยไปบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยกลิ่นของในบ้านมันจะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามัน คือเอาเอาจริงๆนะ มันแทบไม่ได้แบบว่ามีผลกับการอ่านอะไรมากขนาดนั้นเลยนะฮะอย่างที่คนคิดกันว่าแบบว่าเออแพงขึ้นแล้วเนี่ยมันจะพิมพ์แย่ลงไหมหรืออะไรเงี้ยคือที่เอามาให้ได้ดูกันเงี้ยเพราะว่าจะได้หายสงสัยกันด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพิมพ์ทั้งสองอันเนี่ยมันมีความต่างกันมากแค่ไหน นะฮะ <laughs> คือ เอาจริงนะจะเอาเรื่องกลิ่นต่อใช่ไหมอ่าได้ จริงไอ้ไอ้กระดาษอันเก่าอ่ะมันเป็นกลิ่นกระดาษ Luckpim แบบเก่าที่มันใช้ซึ่งมันก็คือ I Care Paper นะเขาก็เขียนไว้ตรงนี้ละที่มันอยู่ตรงนี้ว่าเป็น I Care Paper นะครับมันก็เป็นกระดาษน่าจะเป็นยี่ห้อที่เขาใช้อ่ะที่เขาเอาเป็นซัพพลายเออร์ของเขานะครับก่อนที่เขาจะมาเปลี่ยนซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือว่าเขาใช้กระดาษ ที่เป็นคนละชนิดกันนะครับแต่ว่า พอดูจากตัวของเนื้อกระดาษแล้วก็ การดมกลิ่นอะไรของเขาเนี่ยก็คือคือเชื่อได้แหละว่ามันอาจจะเป็นกระดาษคนละชนิดกันจริงๆเพราะว่า มันมีคนละกลิ่น ซึ่งมันต่างจากกลิ่นของกระดาษ Luckpim ทั่วไปที่มันมีการใช้งานมาน่าจะเป็นสิบ สิบปีแล้วนะครับเพราะว่า Luckpim เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ใช้กระดาษแนวนี้มา ค่อนข้างจะนานแล้วเขาเพิ่งจะมาเปลี่ยนเอาตอนแรกก็คือช่วงของเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ยแหละมั้งอาจจะมีเรื่องอื่นๆก่อนหน้านี้ด้วยนะครับที่เขาเริ่มขึ้นราคาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วอะไรประมาณนี้เนาะถ้าดูตรงเนี้ยส่องไฟดูกันตรงเนี้ย แทบไม่ต่าง นะครับมันอาจจะมีความที่ว่าด้วยความที่ว่ารูปเล่มมันบางลงเพราะว่ากระดาษมันอาจจะบางลงจริงๆก็ได้ อันนี้เนี่ยมันโค้งเพราะว่ามือผมเริ่มเหงื่อออกนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนกระดาษขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีผลอะไรกับในอนาคตของหนังสือของ Luckpim ไหมอย่างแรกเลยก็คือว่ามันก็แพงขึ้นนะครับหนังสือก็อาจจะมีคนที่ติดตามน้อยลงเพราะว่า คือด้วยราคามันสูงขึ้นมันการตลาดหรือว่าเรื่องของฐานลูกค้ามันก็จะต้องขยับสูงขึ้นนะครับก็ต้องมีคนที่มีกำลังซื้อมากขึ้นในการซื้ออะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นทั้งข้อดีข้อเสียว่าคนที่ อ่าอยากที่จะอ่านจริงก็อาจจะต้องแบบว่าเก็บเงินมากขึ้นหรือว่าถ้าเกิดว่าคนที่ อาจจะไม่อยากตามแล้วเพราะว่าตังค์ไม่พอหรือว่าอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สนุกก็จะเริ่มซื้อเก็บตามน้อยลงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับสำหรับในพิมพ์ใหม่ของเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับจริงๆเขาออกมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะผมที่ผมบอกก็จะมีเป็นเล่มเก้าสิบห้าที่ไปได้มาในช่วงที่ผ่านมาก็จะมีอย่างเล่มสามเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขาเป็นพิมพ์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้ว นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าไม่ไม่แกะนะสำหรับเล่มเก้าสิบห้าเพราะว่า มันก็เหมือนกับเล่มพิมพ์เก่าสุดนะครับเพราะว่ามันก็ยังเป็น Eye Care Paper เหมือนกันนะครับก็คิดว่ากลิ่นหรืออะไรก็คงเหมือนกันแหละ เป็นแค่ฉบับที่พิมพ์ออกมาแบบเร่งด่วนเพื่อที่จะให้มันครบเฉยๆโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ เกิดใหม่เป็นลูกโอชิในฉบับพิมพ์เก่ากับพิมพ์ใหม่ว่าเปรียบเทียบมันต่างกันมากแค่ไหนนะครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็คงไม่ได้ตัดอะไรเยอะนะครับแต่ว่าก็คุยเยอะเหมือนเดิมขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมในคลิปนี้กันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับเดี๋ยวจะพยายามกลับมาทำคลิปให้เยอะมากขึ้นนะครับแต่ว่าอาจจะลดเรื่องของความยาวของคลิปลงอะไรประมาณนี้เนาะจะได้แบบว่าดูกันแบบว่าต่อเนื่องกันมากขึ้นนะครับจะได้ไม่หายกันไปยาวๆแบบนี้อีกขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ